สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 24 สิงหาคม 2565 นะครับมีเรื่องราวข่าวสารที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของดาราศาสตร์นะครับจากก่อนหน้านี้ที่ทางด้านกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เวฟเนี่ยครับได้มีการทำหน้าที่ในการถ่ายภาพดาวพฤหัสบดีมาอย่างโลกเนี่ยครับแล้วก็พบเห็นเนี่ยครับว่าภาพถ่ายนั้นมีความคมชัดล่าสุดนั้นกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เวฟยังคงทำหน้าที่อย่าง ดีนะครับส่งภาพอันน่าตื่นตาตื่นใจของจักรวาลอันกว้างใหญ่เรียกว่าคุ้มค่าแก่การรอคอยซึ่งข้อมูลล่าสุดที่มีการเปิดเผยออกจากทางด้านจูดี้ชมิดนักถ่ายภาพดาราศาสตร์ที่ประมวลผล ภาพถ่ายเนี่ยครับโดยกล้องเจมส์เวฟของดาราจักรหรือว่ากาแล็กซี่ชนิดก้นหอยแบบมีคานที่ชื่อว่า NGC 1365 เป็นกาแล็กซี่ก้นหอยมี2คานประกอบด้วยแถบยาวแล้วก็เล็กกว่าตั้งอยู่ห่างจากกลุ่มดาวเตาหลอมทางตอนใต้ไปประมาณ56ล้านปีแสงนะครับ กาแล็กซี่ NGC 1365 มีเส้นผ่าศูนย์กลางมากกว่า 200,000 ปีแสงซึ่งใหญ่เป็น2เท่าของกาแล็กซี่ทางช้างเผือก แขนกังหันที่กว้างของ NGC 1365 ยื่นออกมาจากแถบตรงกลางและมีลักษณะเหมือนตัว Z ทั้งนี้กล้องเจมส์เว็บแสดงให้เห็นว่าโครงสร้างภายในกาแล็กซี่ถูกบดบังด้วยฝุ่นมากน้อยเพียงใดและคานที่2มีความโดดเด่นยิ่งขึ้นในภาพอินฟราเรดนะครับ นักดาราศาสตร์ตั้งทฤษฎีว่าคานนี้มีบทบาทสำคัญในวิวัฒนาการของกาแล็กซี่เป็นสิ่งที่ดึงก๊าซและฝุ่นเข้าสู่แกนกลางก่อตัวดาวดวงใหม่และป้อนวัตถุให้กับหลุมดำยิ่งยวดไปกว่านั้นเนี่ยครับมันมีมวลประมาณ2ล้านเท่าของดวงอาทิตย์และหมุนด้วยความเร็วที่ใกล้เคียงกันครับ ภาพใหม่ของ NGC 1365 ได้มาจากเครื่องมือเนี่ยครับที่เรียกว่า MIRI นะครับหรือว่า Mid Infrared Instrument ของกล้องเจมส์เว็บซึ่งนำเสนอข้อมูลเชิงลึกใหม่ๆเกี่ยวกับการทำงานภายในของกาแล็กซี่แห่งนี้นะครับรวมถึงกาแล็กซี่ NGC 1365 น่าจะบ่งชี้ทางช้างเผือกอาจเป็นกาแล็กซี่ชนิดก้นหอยแบบมีคานได้เช่นเดียวกันนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่เป็นเรื่องราวจากทางด้านในส่วนของ NASA มีการออกมาเปิดเผยภาพถ่ายนะครับจากทางด้านกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บเนี่ยอย่างต่อเนื่องและก็นี่เป็นอีกภาพหนึ่งที่ถ่ายออกมาแล้วนั้นต้องบอกว่าน่าทึ่งมากทีเดียวนะครับทำให้เราได้เรียนรู้เรื่องของ วิทยาศาสตร์นะครับโดยเฉพาะเรื่องของดาราศาสตร์นั้นเพิ่มมากยิ่งขึ้นนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องTHA Internewsนั้นเนี่ยเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมเพื่อที่จะให้ได้ทราบเรื่องราวนอกโลกเนี่ยครับที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของอวกาศเรื่องของดาราศาสตร์ก็ฝากกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsเพื่อท่านจะไม่พลาดเรื่องราวข่าวสารแบบนี้อีกต่อไปครับ